วันนี้มีสอบอารมณ์ ทางไลน์กลุ่ม นะ ทางวันนี้ทั้งพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ก็ห้องซูม นะ ก็ทำงานไปแค่นั้นเอง สอบอารมณ์คืออะไรก็นั่งคุยกันนั่นแหละผ่านมา ครึ่งเดือนแล้วเป็นยังไงบ้างเดือนนึงแล้วเป็นยังไงบ้างสภาพจิตเป็นยังไง นะกิเลสอะไรมันโผล่มา รบกวนจิตใจมั้งไหมอะไรนะเวลาเจอเหตุการณ์อะไรต่างๆ จิตทุกข์ไปกับมันไหมนะ คือการ ได้พูดคุยกันแล้วก็ปรับแก้ ถ้าเจอเหตุการณ์อย่างนี้แล้วใจเป็นอย่างนี้จะแก้ยังไงอะไรเงี้ยนะ หรือแม้กระทั่งเจอสภาวะอะไรพิสดารน่ะบางคนก็เจออะไรพิสดาร เห็นโน่นได้ยินอะไรแปลกๆขึ้นมานะเวลาจิตเป็นสมาธินะ จะแก้ยังไง สุขก็ไม่เท่าไหร่ส่วนมากก็ไม่ค่อยจะส่งอารมณ์กันหรอกถ้าทุกข์นี่ วิ่งหาครูบาอาจารย์ละ นะทำไมมันบีบอัดอะไรอยู่ข้างใน เหมือนจะระเบิดอะไรออกมาสักอย่างอะไรเงี้ยนะ หรือทำไมใจมันปั่นป่วนวุ่นวายผิดปกติอะไร มันจะมีสภาวะแปลกๆนะยิ่งภาวนาไปก็ยิ่ง เหมือนไปคุยขยะในใจขึ้นมา อาจจะโกรธแปลกๆยังไม่เคยโกรธมาก่อนไม่ค่อยมีเหตุมีผล หรือบางทีก็อยากกินอยากเที่ยว มีราคะเกิดขึ้นแปลกๆนะอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะจะโผล่ขึ้นมา เห็นเห็นมันชัดซะด้วยนะเมื่อก่อนไม่ภาวนาก็ไม่เห็นนะ เวลาโกรธทีไรก็โน่นโทษคนโน้นโทษคนนี้เรื่อยไปนะ ทำไมภาวนานะแต่พอภาวนาสักพักนึงเนี่ยพอเกิดขึ้นมาเห็นความโกรธในใจตัวเองนะโอ้ทำไมมันทุกข์ขนาดนี้ เอ้เรานี่ทำไมเมื่อก่อนใจเราไม่เคยเป็นอย่างนี้ทำไมเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้นะคนจะรู้สึกอย่างนั้น เมื่อก่อนก็เป็นอย่างนี้แหละนะแต่ว่าเมื่อก่อนไม่เคยเห็นมันแค่นั้นเอง นะ ยิ่งอายุมากเข้าก็ ความงกจะเกิดขึ้นแล้วทีนี้นะ บางคนก็หวงสมบัติบางคนก็ทิฏฐิมานะแรงนะ คนก็กลัวตายนะยิ่งแก่ก็ยิ่งกลัวตายนะ อาการพวกนี้จะเกิดขึ้นมามันจะรู้สึกอ้างว้างว้าเวพอนึกถึงความตายจิตใจมันเศร้าหมอง นะ ห่วงคนโน้นห่วงคนนี้หรือไม่ก็น้อยอกน้อยใจลูกหลานไม่ค่อยจะดูแลไม่ค่อยจะถามไถ่ จะไปไหนมันก็ไม่ชวนไปด้วยอะไรกันนะ มันจะอาการพวกนี้เกิดขึ้นในใจ พอภาวนาก็จะเห็นชัดขึ้นว่าโอ้เป็นความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นอยู่ภายในนี่นะ จะแก้ยังไงล่ะ นะก็ไม่ต้องแก้อะไรทั้งนั้นแหละก็สังเกตดูมันเฉยๆนี่แหละ นะ ดูที่มันเกิดจากอะไรมันมายังไงมันไปยังไง นะ มันเกิดจากความคิดอะไรมาก่อนนำมาก่อนนี่เป็นต้น นี่พอไปสังเกตเห็นนะทีนี้ก็จะค่อยๆเข้าใจตัวเอง นะเห็นตัวเองชัดขึ้นเข้าใจตัวเองชัดขึ้น บอกตัวเองได้ใช้ตัวเองเป็นเห็นตัวเองถูกนะ การนี้มันจะเกิดขึ้นภายในขึ้นมาเวลาเราภาวนา มันเลิกตัดสินคนอื่นมันเลิกโทษคนอื่น มันเลิกวุ่นวายคนอื่นเพราะเห็นแล้วว่าความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงล้วนแล้วแต่เกิดจากกิเลสภายในของตัวเองทั้งนั้น ไม่มีอะไรอย่างอื่นเลยนะ นะก็จะค่อยเข้าใจชัด ชัดขึ้นชัดขึ้นไปเรื่อยๆ นะนี่แหละคือการภาวนา มีคนไม่ภาวนาก็จะไม่มีทางเข้าใจ นะส่วนมากก็จะคิดว่าฉันดีอยู่แล้วไอ้ที่ฉันทำอะไรอยู่นี่ก็เป็นคนดีอยู่แล้วนะ ที่ก็ทุกข์แทบตายนั่นแหละแต่ว่ามองไม่เห็น นะ นกอยู่กับฟ้าปลาอยู่กับน้ำไส้เดือนอยู่กับดินมันไม่เคยเห็น นะฟ้าเป็นยังไง มันไม่รู้ไม่เคยเห็นนะเพราะมันบินอยู่กับฟ้าอยู่แล้วนะ นะปลาอยู่กับน้ำมันก็ไม่ได้รู้หรอกว่า มันตื้นลึกหนาบางอะไรยังไงขนาดไหน นะ ไส้เดือนอยู่กับดินก็ เพลิดเพลินพอใจมนุษย์อยู่กับทุกข์ก็จมอยู่กับทุกข์ไม่รู้เรื่องรู้ราวอยู่กัน คิดว่าที่เป็นอยู่นี่มีอยู่นี่ก็ก็ดีแล้ว นะเห็นหลายคนเป็นอย่างนั้นนะพอ ญาติพี่น้องเข้าวัดหน่อยนะไปทำไมวัด ไปให้พระหลอกทำไมมึงไปปฏิบัติทำไมได้ก็บ้าล็อกเนี่ย เราจะได้ยินอย่างนี้อยู่ไปทำบุญให้ทานนี่ก็พอแล้ว คือถ้ามันทำแล้วมันไม่ทุกข์นะ คือไปทำบุญให้ทานแล้วใจมันก็ สบายขึ้นความทุกข์มันลดลงไปเรื่อยๆนั่นก็พอก็ควรจะพอนะมาว่า ก็ควรจะพอแต่ถ้าเกิดว่าเอ๊ะตักบาตรทำบุญ ที่โน่นที่นี่มาทั้งชาติแล้วทำไมก็ยังทุกข์อยู่เหมือนเดิมเลยทุกเรื่องเดิมๆซ้ำๆห่วงลูกมั่งห่วงหลานมั่งอะไรไปตามเรื่อง เดี๋ยวโกรธคนโน้นเกลียดคนนี้อะไรเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นถ้ามันยังเป็นอย่างนี้อยู่ก็แปลว่าก็ควรจะต้องเริ่มฝึกภาวนากันแล้ว นะมันเหมือนคนบ้ามานั่งนิ่งๆอยู่เฉยๆเนี่ยนะ เขาไม่ได้ให้นั่งนิ่งๆอยู่เฉยๆไม่ใช่พยายามบังคับใจให้สงบนะแต่ให้สังเกตดูใจตัวเองสังเกตดูอารมณ์สังเกตดูความคิดอะไรก็ช่างที่มันดิ้นรนอยู่ภายในเนี่ยทั้งกายทั้งใจเนี่ย แม้ทั้งความเจ็บความปวดความเมื่อยความชาอะไรที่มันเกิดขึ้น สังเกตดูมัน แค่นั้นเอง ให้พอสังเกตดูมันบ่อยๆบ่อยๆเข้าทีนี้มันจะค่อยเห็นชัดขึ้นชัดขึ้น อ๋อที่ทุกข์นี่เพราะมันยึดถือทั้งนั้นเลย มันมีกิเลสตัวหนึ่งที่เรียกว่าอุปาทานมันไปยึดเป็นของกูเป็นตัวกูอยู่อย่างนี้นะ อ๋อมันถึงได้ทุกข์นะมันถึงจะเห็นนะ นะอย่างที่เราสวดกันขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักเนอะ นะมันหนักตรงไหนล่ะมันหนักตรงที่มัน จิตเข้าไปแบกไว้นี่แหละมันเลยหนักแค่นั้นเอง นะอุปทานเข้าไปยึดถือเอาไว้นะอุปทานก็เกิดกับจิตนี่แหละปรุงแต่งจิตอยู่นี่แหละ ไปยึดถือว่าเป็นเขาเป็นเราเป็นโน่นเป็นนี่ขึ้นมาก็เลยทุกข์ตามมา นะ เป็นไอไมมีตัวกูของกูอะไรทั้งหลายเนี่ยนะก็เลยทุกข์ขึ้นมาทีนี้ นะนี่จะทำยังไงจะไปดึงมันออกก็ไม่ได้นะมันอยู่กับใจมาตั้งนานแล้วก็แค่เฝ้าสังเกตดูจนกระทั่งปัญญา มันเกิดเห็นรู้ชัดเจนขึ้นมา พอมีอาการอะไรแวบขึ้นมาในใจมันวางแล้วพออะไรแวบเข้ามาในใจ มันทิ้งแล้วอย่างเงี้ยนะพออะไรมันจะยึดถือขึ้นมา มันโยนทิ้งไปแล้วอย่างเงี้ยนะ ถ้ามันเป็นอย่างนี้ก็แปลว่าใช้ได้ใจของเรานี่มันใช้ได้ปัญญาของเรานี่มันใช้ได้ มันเริ่มมีปัญญาเข้าไปรู้ไปเห็นสภาวธรรมทั้งหลายเหล่านั้นตามความเป็นจริงขึ้นมา เอ้าไม่มีใครเป็นอะไรมันมีแต่กายกับใจมีแต่รูปกับนาม ที่มันทำงานอยู่ โดยธรรมชาติ เมื่อก่อนไม่เคยปฏิบัติเลยก็ไม่เคยเข้ามาดูมารู้มันเลยนะ มันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้น ตอนนี้เข้ามาสังเกตดูมารู้มาเห็นมันมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้นเหมือนเดิมทุกอย่าง นะ แต่แล้วแต่ว่าสั่งสมอะไรมาฝึกฝนตัวเองยังไงมา บางคนก็ขี้งกบางคนก็ขี้โกรธ บางคนก็ขี้อิจฉาอะไรเงี้ยนะ สั่งสมอะไรมามากๆก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้นทีนี้พอเราดูบ่อยๆก็เริ่มการขัดเกลา จิตใจตัวเอง นะเริ่มรู้ทันใจตัวเองเริ่มเข้าใจชัดขึ้นชัดขึ้น นะจนถึงจุดหนึ่งก็เรียกว่า รู้ธรรมบรรลุธรรมมีดวงตาเห็นธรรมมันจะเรียกว่าอะไรก็ช่างเถอะ นะที่มันมีอย่างนั้นขึ้นมาได้เพราะอะไรมันละความ ละความเข้าใจผิดว่ามันมีตัวมีตนมีเรามีเขานะมันละความเข้าใจผิดลงไปเรื่อยๆ นะเขาเรียกว่ามีดวงตาเห็นธรรม นะ เข้าสู่กระแสแห่งพระนิพพานจะเรียกว่าไงก็ช่าง ได้ทั้งนั้น ก็ขอเพียงแค่เฝ้าสังเกตดูเฝ้าสังเกตดูตัวเองอยู่เนืองๆพอแล้ว นะ นะอันนี้คือเรื่องของการภาวนา นะ เพราะในที่เราภาวนาเนี่ยไม่ใช่เพื่อได้เป็นผู้วิเศษอะไรมาจากไหนหรอก นะ อะไรเกิดขึ้นก็ดูมันเฉยอะไรเกิดขึ้นก็ดูมันเฉยนั่นแหละภาวนา นะมันอาจจะมีผลพลอยได้โผล่ขึ้นตามมานะถ้าจิตเป็นสมาธินะ นะอย่างเช่น อยู่ๆก็ไปรู้ไปเห็นอะไรแปลกๆกันนะได้ยินอะไรแปลกๆหรือจิตเข้าไปรู้อะไรก่อนล่วงหน้ารู้วาระจิตคนอื่นอะไรพวกนี้นะมันจะมีอะไรพิสดารพวกนี้โผล่มานะเมื่อจิตเป็นสมาธิก็จะโผล่มาที่ เรื่องโน้นโผล่มาเรื่องนี้โผล่มาให้รู้ให้เห็นแปลกๆอยู่อย่างนั้น นะเพราะพอเราสังเกตดูตัวเองเงี้ยอยู่เนืองๆก็จะค่อยเข้าใจชัดขึ้นชัดขึ้นอ๋อแม้กระทั่งของเล่นพวกนี้ก็ไม่ใช่ทางที่จะดับทุกข์ได้ ก็แค่เรื่องธรรมดาเรื่องหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นแค่นั้นเอง นะมันก็ไปสังเกตดูตัวเอง นะ อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์กันเลยงั้นนะ